สวัสดีครับเพื่อนๆผมปีเตอร์จาก Peter Tech นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะครับกับเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีกระสุนนะครับเป็น Ruger นะครับ LCR นะครับ Ruger LCR ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเบากว่าปกตินะครับเพราะ material ที่เขาใช้ไม่ใช่เป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ Ruger LCR ตัวนี้นะครับคือจริงๆมี2รุ่นนะครับจะเป็นตัวที่ยิง357 ได้นะครับแล้วก็แต่ตัวนี้เนี่ย ที่ผมมีคือเฉพาะเป็น 38 Special Plus P นะครับก็คือจะมีแรงน้อยกว่า 357 หน่อยหนึ่งนะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าปืนมันมีขนาดเล็กนะครับเพราะว่า control ยากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่คิดว่านะครับผมจะใช้ด้วยกระสุน 357 นะครับเพราะว่าจะทำให้ control ยากนะครับอาจจะไม่แม่นเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเลือกแค่ 38 plus P แทนที่จะเลือก 357 นะครับก็ประหยัดเงินไปได้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ นะครับนี่คือกระสุนนะครับ 38 Special Plus P นะครับ จะมีตัว plus P ติดอยู่ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นนกในนะครับคือ ไม่มีนกอยู่ข้างนอกนะครับทำให้สามารถนะครับสะดวกสามารถยิงจากกระเป๋าถือได้เลยนะครับเพราะว่า นี่เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับสำหรับปืนที่ไม่ใช่ปืน semi-automatic นะครับเป็นลูกโม่เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรมาเกะกะคือมันไม่มีตัวรางเลื่อนใช่ไหมครับถ้าเรายิงจากกระเป๋านะครับมีรางเลื่อนแน่นอน กระสุนมีปัญหาแน่ใช่ไหมครับ คือนัดต่อไปไม่เข้าลำกล้องหรือไม่ก็ คือมีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างนี้นะครับสามารถเรายิงจากกระเป๋าถือได้นะครับหรือจากถุงได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาให้เกี่ยวนะครับคือไม่มีนกที่จะต้องไปเกี่ยวกับของของเรานะครับคือให้ลูกเลื่อนตัวนี้นะครับหมุนได้ก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ โดยส่วนใหญ่นะครับตัวนี้เขาใช้เป็นปืน backup นะครับคือปืนสำรองนะครับอาจจะพกไว้ตรงแถวๆข้อเข่า ข้อขานะครับไม่ใช่ข้อเข่าก็หาตัว holster นะครับที่สามารถ เราสามารถใส่ตรงขาเราได้นะครับแล้วก็ตัวนี้พกไว้ตัวสำรองนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายิง ไกลเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นกระสุนปลอมนะครับไม่ใช่กระสุนจริงนะครับนี่นะครับ เป็นกระสุนปลอมนะ บรรจุนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะครับมันเป็นยังไงนะครับ นะครับก็คมนะครับคลิปไม่ใช่คลิป ไกลนะครับ เล็บไกลก็คมดีนะครับ ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนศูนย์นะครับตัวแรกศูนย์ที่มาเป็นจุดขาวอย่างเดียวนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรนะครับมีตัวยึดอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็เดิมๆนะครับมาจากร้านยังไงก็อย่างนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับนะครับ พกไว้ในกระเป๋าถือนะครับเหมาะมากนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเพราะว่าน้ำหนักเบาเล็กนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องดูแลง่ายหมายความว่ากลไกไม่ซับซ้อนนะครับลูกโม่สไตล์ลูกโม่ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Speed Loader นะครับตัวนี้ก็เป็นของ HKS นะครับ ตัวเบอร์ 36 นะครับจะฟิตพอดีนะครับนี่เบอร์ 36 เห็นกันชัดหรือเปล่าเอ่ยHKS 36 นะครับ 5 นัดพอดีนะครับจะฟิตพอดีเลยกับ ตัวนี้นะครับ 5 นัด นะครับ ส่วนกระเป๋าพก ของสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น HKS เหมือนกันนะครับเบอร์ 203 Medium นะครับตัวนี้ ฟิตพอดี นะครับฟิตพอดี เดี๋ยวลองดูสิผมมีอันนึง ตัวนี้เป็น 6 นัดนะ ฟิตไหม medium ฟิตพอดีเหมือนกันนะครับคือตัว medium นะครับซอง medium จะ ฟิตทั้ง 5 นัดและ 6 นัดพอดีนะครับ ก็ โม่มีขนาดพอกันนะ โอเคนะครับเพื่อนๆหากมีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับ หากชอบกดไลค์นะครับหากเห็นว่ามีประโยชน์สำหรับคุณ กดแชร์นะครับหากไม่อยากพลาดตอนต่อไปกด Subscribe นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เทียบกับมือนะครับ